สวัสดีครับ ลุงจักรพาย่าวขอนำท่านเข้าสู่งานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ประจำปีพ.ศ. 2568 นะครับ สำหรับขบวนที่เห็นอยู่นี่ก็สิเป็นของตำบลเมืองเตากับตำบลราษฎร์พัฒนานะครับ ร่วมกัน นี่ครับ ก็เป็นขบวนนำหน้านะครับ ส่วนสิงามส่ำใดนะครับ ไปชมพร้อมกันเลย นี่ครับ ขบวนฟ้อนรำเริ่มขึ้นแล้วครับ ครับ ก็ผ่านไปสำหรับขบวนฟ้อนรำสวยงามนะครับ นี่ลำดับต่อไปก็เป็นขบวนเอบั้งไฟนะครับ หรือขบวนตกแต่งบั้งไฟสวยงามนะครับ นี่ครับ ได้งดงามอลังการอีหลีนะครับ
เวลาพอดีเป๊ะเลย 15 นาทีเป๊ะเลย เวลาดีมาก 15 นาที ไม่ขาดไม่เกิน ไหลตามไปเรื่อยๆเลยครับ ไหลตามไปเรื่อยๆเลยครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ในการประกวดยังเหลือจุดที่สองนะครับกรรมการมีถึง2จุดด้วยกันนะครับ มี2จุดจุดสุดท้ายแล้ว
นี่ก็เป็นขบวนของผาแดงนางไอ่นะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าขานเป็นตำนานสืบทอดกันมานะครับ จนมากลายเป็นประเพณีบุญบั้งไฟของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ
สุดท้ายแล้ว
นี่ครับก็ตามมาด้วยขบวนของพญาขอมนะครับ ก็เป็นเรื่องราวประเพณีของบุญบั้งไฟบ้านเฮานะครับ นอกนั้นก็สิเป็นพญาคันคากนะครับพญาคันคาก นี่ครับ เพิ่นก็เฮ็ดได้สวยงามนะครับ นี่ก็ตามมาด้วยขบวนเซิงโบราณนะครับ ก็เป็นการเซิงทำนองโบราณเซิงบั้งไฟนะครับ นับมือก็สิหาฟังยากแล้วนะครับ นี่มื้อนี้บุญบั้งไฟอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ก็มีให้เห็นนะครับ
ว่าการกับพระแดงนาง
ต่อไปก็เป็นป้ายรณรงค์ต่างๆนะครับ นี่ก็จัดมาร่วมในขบวนแห่บั้งไฟนำนะครับ
เมียพญากะนางของเป็นเจ้า
ต่อไปก็สิมี การจัดริ้วขบวนของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ครับเพิ่นก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการ ทอผ้าไหมนะครับ ก็มีการตำหูกมีสาวหลอกนะครับ มีควักไหม นี่ครับก็เป็นการเฮ็ดผ้าไหมตามโบราณบ้านเฮานะครับ ครับนี่ก็เป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ ของประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ปี 2568 นะครับ ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
กรรมการ